สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมช่องจันทบุรี เอส เค Center ก็เป็นการสิ้นสุดการรอคอยกันสักทีนะครับ กับการเปิดตัวรถขุดยันม่าโฉมใหม่คือยันม่า ViO Premium Red สำหรับรถขุดยันม่า Premium Red ในรุ่นนี้นะครับจะมีความแตกต่างจากเจ้าตัวยันม่าเดิมสีเหลืองอยู่เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมมาดูกันครับว่าเจ้าตัวยันม่า ViO Premium Red ตัวนี้นะครับแตกต่างจากตัวเก่าอย่างไรนะครับ และผมต้องขอบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าแม้เราจะจัดจำหน่ายรุ่นใหม่นะครับที่เป็นสีแดง แต่ตัวสีเหลืองเราก็ยังคงจัดจำหน่ายกันอยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นทางเลือกให้กับลูกค้า ไม่ว่าท่านจะเลือกสีแดงหรือเลือกสีเหลือง ซึ่งมันมีความแตกต่างกันในส่วนที่เราจะเปรียบเทียบนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับถ้าดูจบแล้วผมเชื่อว่าคำตอบท่านจะมีในใจแน่นอนนะครับ ว่าควรไปยันม่า Premium Red หรือยันม่าตัวสีเหลืองนะครับ พร้อมแล้วก็ไปดูกันครับ สำหรับเจ้ายันม่า Premium Red ในโฉมนี้นะครับความแตกต่างที่มันจะชัดเจนมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ครับเจ้ายันม่า Premium Red นะครับเขาจะเป็นบุ้งกีลักษณะแบบบุ้งกีเสริมนะครับ ตัวเก่าเราจะเห็นว่ามันจะเป็นบุ้งกีที่ไม่ได้มีเสริมด้านข้างนะครับสำหรับตัวยันม่า Premium Red เนี่ยเขาจะเป็นบุ้งกีเสริมด้านข้างนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับเขาก็จะมีบุ้งกีเสริมที่บริเวณด้านหลังนะครับใต้ท้องนะครับเป็นบุ้งกีเสริมสองชั้นนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับตัวตะขอที่เราจะเอาไว้เกี่ยวของนะครับ ซึ่งเดิมทีลูกค้าจะใช้ฟันของบุ้งกีในการยกของนะครับสำหรับตัวนี้ยันม่า Premium Red จะมีตะขอมาครับมาให้จากโรงงานเลย และท่านผู้ชมจะเห็นว่าตัวชุด Quick Coupler นะครับจะเป็นสีเดียวกับบุ้งกีนะครับถ้าท่านผู้ชมดูในตัวเก่านะครับในตัวโฉมสีเหลืองคือตัวสลัก Quick Coupler จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับจะเป็นสีเดียวกับแขนของรถ แต่ตัวนี้นะครับจะเป็นสีเดียวกับบุ้งกีนะครับและจุดต่อไปนะครับจุดต่อไปนั่นก็คือตัวไฟส่องสว่างนะครับทั้งตำแหน่งของที่บูมนะครับและก็ตำแหน่งที่หัวเก๋งนะครับจะถูกเปลี่ยนเป็นระบบไฟแบบ แอล อี ดี นะครับเรียกว่าในรุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับสำหรับไฟส่องสว่างนะตัวเก่ามันจะเป็นแบบหลอดไส้ใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Full แอล อี ดี ซึ่งให้ความสว่างมากกว่าตัวเก่านะครับ สำหรับเจ้ายันม่า ViO Premium Red ตัวนี้นะครับก็อย่างที่ผมกล่าวไปตอนแรกนะครับว่ามันจะมีความแตกต่างกันที่จุดของบุ้งกีแล้วก็จุดที่ไฟของ แอล อี ดี และสีที่เปลี่ยนไปนะครับสีที่มีความดุดัน แล้วก็ดูโหดมากกว่าเดิมนะครับกว่าตัวสีเหลืองนะสำหรับคนที่ชอบสีใหม่นะครับชอบอะไรที่แปลกใหม่นะครับในเรื่องของประสิทธิภาพสมรรถนะนะครับทุกอย่างยังคงเหมือนกับรุ่น ViO ซีรีส์เดิมครับที่เป็นตัวสีเหลืองนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระบอกไฮดรอลิกนะครับที่เป็นแบบ full ที่มีให้เต็มทั้งแขนของรถนะครับหรือจะเป็นระบบต่อพ่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นสายไฮดรอลิกนะครับที่เป็นสายไฮดรอลิกแบบคู่และแน่นอนนะครับตัวยันม่า ViO นะครับก็จะมีตัวชุด Quick Coupler เพื่อให้ท่านผู้ชมหรือลูกค้าสามารถถอดเปลี่ยนบุ้งกี๋แบบเร็วได้แน่นอนนะครับโครงสร้างตัวรถนะครับก็ยังคงเป็นมาตรฐานเดิมนะครับตามต้นฉบับของรถขุดที่เป็นแบบ True Zero Trail Swing อย่างแท้จริงนะครับนั่นก็คือตัวรถไม่ยื่นล้นขอบ track นะครับยันม่า Premium Red ก็ยังคงเป็นลักษณะเดิมนะครับที่เป็นผู้นำของรถขุด Zero นะครับระบบตัวเดินมอเตอร์สวิงปั๊มไฮดรอลิกทุกอย่างก็ยังคงใช้เหมือนกับยันม่า ViO ซีรีส์เดิมที่เป็นสีเหลืองนะครับโครงสร้างหลังคานะครับก็เป็นลักษณะของโครงสร้างหลังคานิรภัยแบบ อาร์ โอ พี เอส และ เอฟ โอ พี เอส นะครับที่ช่วยปกป้องความอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับผู้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นอันตรายที่เกิดจากด้านข้างอันตรายที่เกิดจากสิ่งของหล่นทับจากด้านบนหลังคานะครับ บูมสวิงนะครับที่สามารถทำให้รถขุดสามารถพับแขนไปด้านซ้ายด้านขวาได้นะครับก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะครับระบบเครื่องยนต์ทุกอย่างนะครับการ maintenance นะครับการเปิดฝานะครับก็เป็นลักษณะของการเปิดฝาท้ายออกทั้งสองด้านนะครับการเปิดฝากระโปรงออกทั้งสองด้านนะครับจะช่วยลดอันตรายนะครับที่จะเกิดขึ้นกับผู้ที่จะ maintenance ระบบเครื่องยนต์นะครับ แน่นอนครับว่าเครื่องยนต์ทุกอย่างก็ยังเป็นบล็อกเดิมเฉดเช่นเดียวกับตัวยันม่า ViO สีเหลืองนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทางด้านของภายในนะครับภายในห้องโดยสารก็เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของสวิตช์ต่างๆปุ่มควบคุมต่างๆสวิตช์ Quick Coupler ทุกอย่างก็มีลักษณะเหมือนตัวยันม่า ViO ซีรีส์เดิมสีเหลืองเช่นกันครับและอีกหนึ่งจุดนะครับนั่นก็คือตัวชุดควบคุมวาล์วสี่ทิศทางนะครับเป็นตัวที่ใช้ในการปรับ control ของรถขุดยันม่า Red Premium นะครับซึ่งก็จะเหมือนกับตัวยันม่า ViO ซีรีส์ตัวเก่าที่เป็นสีเหลืองนะครับ เอาแล้วครับท่านผู้ชมมาถึงบทสรุปตอนท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ท่านผู้ชมได้ฟังแบบนี้นะครับสำหรับเจ้ายันม่า ViO Premium Red ตัวนี้นะครับสิ่งที่แตกต่างออกไปจากยันม่า ViO ซีรีส์เดิมที่เป็นสีเหลืองนะครับนั่นก็คือตัวบุ้งกีที่มีการเสริมให้หนาขึ้นกว่าเดิมนะครับทั้งด้านข้างและด้านล่างนะครับใต้ท้องและมีชุดตะขอเกี่ยวมาให้จากโรงงานชุดไฟส่องสว่างจะเปลี่ยนเป็นแบบ Full แอล อี ดี ที่ให้แสงส่องสว่างมากขึ้นกว่าเดิมมีการกระจายแสงมากขึ้นกว่าเดิมสีของตัวรถที่เปลี่ยนไปเข้มขึ้นดุดันขึ้นดูโหดขึ้นกว่าเดิมยันม่า ViO Premium Red เราจะจำหน่ายให้ท่านผู้ชมได้เลือกตั้งแต่รุ่น ViO สิบเจ็ด ที่เป็นขนาด หนึ่งจุดเจ็ด ตันจนไปถึงรุ่นพี่ใหญ่สุด SV หนึ่งร้อย ก็คือมีให้เลือกใช้กันทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับยันม่า Premium Red สำหรับราคาจัดจำหน่ายนี้ในตัวที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ด้านหลังตัวนี้นะครับจะเป็นยันม่า ViO Premium Red ในรุ่นของ ViO สามสิบห้า ตัว แอร์ นะครับสำหรับรุ่นนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่น บาท ต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าราคาที่ผมกล่าวไปตอนนี้เป็นราคาณวันนี้นะครับวันที่ผมอัดคลิปวิดีโอซึ่งวันนี้คือวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดคลิปถูกเผยแพร่ไปเป็นเวลาอาจจะ หนึ่ง ปีหรือ สอง ปีท่านผู้ชมที่ไม่เคยดูคลิปนี้มาก่อน เข้ามาดูณเวลานั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงราคา ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับ ว่าในอนาคตจะมีการปรับเปลี่ยนราคาหรือไม่ทางบริษัทยันม่าสำนักงานใหญ่จะเป็นคนปรับเปลี่ยนราคานะครับ เวลานั้นครับเราจะมาแจ้งให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ มันเหมาะกับใครนะครับ ตัวยันม่า ViO สีเหลืองนะครับ ตัวเก่านะครับกับตัว Red นะครับ ตัวใหม่ ก็ผมบอกแบบนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ชอบความท้าทาย ชอบความแปลกใหม่ ชอบสีใหม่ที่ดูโหดดุดัน และแตกต่างไปจากเดิมนะครับ ท่านก็สามารถเลือกตัวนี้ได้ และถ้าท่านต้องการความทนทานของบุ้งกีที่มากขึ้นกว่าเดิม เป็นบุ้งกีลักษณะเสริมแบบ สอง ชั้น พร้อมด้วยตะขอจากโรงงานด้วย ท่านก็สามารถเลือกยันม่า Premium Red ได้ และถ้าท่านต้องการไฟส่องสว่างที่สว่างมากกว่าเดิม เวลาที่ทำงานกลางคืนนะครับ เป็นหลอดไฟแบบ Full แอล อี ดี ให้แสงส่องสว่างที่มากกว่าเดิมกระจายแสงมากกว่าเดิม ท่านก็เลือกยันม่า Premium Red ได้ สุดท้ายแล้วมันก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับว่าจะเลือกตัวไหน การบริการทุกอย่างก็เหมือนกันครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ ตัดสินใจดูนะครับว่าจะเลือกตัวไหนนะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ